สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเล่นกับน้องมิว EP 3 เย้ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ พี่ได้สอนให้น้องมิวปล้นบ้าน แล้วก็น้องมิวเขาไม่ได้จบหลักสูตรการปล้นบ้านไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาพาน้องมิวมาปล้นบ้านคนอื่น มาดูซิว่าน้องมิวเนี่ยจะสามารถปล้นบ้านได้สักหลังไหม หรือว่าเขาจะโดนเตะออกมาซะก่อน VC Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า VC มีทุกเผ่ากล่องสุ่ม VC งบ 49 บาท ได้เผ่า VC จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปะปะปะอ๋อ ฝรั่ง มีแต่ฝรั่ง ไม่มีคนไทย ดีดีดีปะปะปะโอเค โอ้ นี่ไง นี่ไง บ้านเขาล็อกไว้ โอเค ทิ้งน้องมิว แล้วก็เอารถเข็นออกมา นี่ ทุกคนมีคอมเมนต์น้องๆบอกว่าให้เอารถเข็นเนี่ยเข้าไป วิธีเข้าบ้านล็อก แต่พี่ก็ไม่เคยทำหรอกนะ ไปเราจะเอาน้องมิวเข้าไปข้างใน ไป น้องมิวเข้า เข้า เข้าได้ไหม โอ้ เข้าไม่ได้ หรือว่าต้องเป็นเตียงนี่เตียง โอเค เอ๊ะ เจ้าของบ้านหรือเปล่า โอ้ ใช่ น้องมิว ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่อะไรแหละ สร้างบ้านไว้ดีกว่า เผื่อจะได้วาร์ปมาไง บ้านหลังนี้แหละทุกคน นั่นเจ้าของบ้านนะ มีคนตาย เขายังไม่ตาย อย่าไปว่าเขาตาย มามามา เออ มามา ตามอาจารย์มา ไม่ฟังอาจารย์น่ะ โอ้ มาเนี่ย เร็วๆ มา มา เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาปล้นบ้านเขา ถ้าเข้าหน้าบ้านไม่ได้นะ ก็เข้าหลังบ้านนี่แหละ เรามาปล้นคนอื่นเขานะเออ ไปไปไปเข้าเข้า เข้าได้ไหม เข้าได้ไหมน้องมิว โอ้โห เจ้าของบ้านเขายังอยู่ปะปะปะ เข้าได้ไหม เข้าได้ไหมน้องมิว เข้าได้ไหม กระโดดเข้าได้ไหม โอ้โห น้องมิวไม่ให้ความร่วมมือเลย เอ้ยทุกคน นี่นี่นี่นอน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  เออเออเข้าไปเข้าไป เข้าไป แล้วน้องมิวเขาไม่รู้นะว่าตู้เซฟอยู่ไหน ว้าตายแล้ว เอาไงดีทุกคน ต้องให้ความช่วยเหลือน้องมิวแล้ว ป้าอยู่ไหน ชูขึ้นสูงสูง ตู้เซฟเนี่ยอยู่ใต้นี้ เห็นปะเนี่ย เนี่ยป้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้ เดินเดินเข้ามาเดิน เออเออเออตรงนั้นแหละ น้องมิวได้ไหม ลุ้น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 นักเรียนนักเรียนลุ้นนักเรียนว่าจะเข้าไปเอาตู้เซฟได้ไหม
5 minutes later.
เอา ทำไมนานจังเลยอีน้องมิวซ้ายซ้ายดันดันซ้ายซ้ายดันดันน่ะไม่เจอโอ้ เหมือนพี่ครั้งแรกเลยทุกคนเวลาเราเดินตรงไปสุดนะมันไม่สามารถทะลุได้อะพี่ก็ไม่รู้ว่าก่อนจะสุดอะมันก็จะมีตู้เซฟซ้ายอะซ้ายจะบอกยังไงดีอะหัวดันซ้ายเจอไหมเจอไหม <laughs> ดูคนนี้สิทุกคนเขาทำแบบนี้แสดงว่าพยายามเข้าบ้านเหรอไหนไหนดูหน่อยสิเขาทำมันยังไง อ้าวโอเคโอเคเข้ามาได้โอ้โอ้เข้ามาได้ น้องมิวอยู่ไหนน้องมิวอยู่ไหน ไฟฉายออกมา อัญเชิญไฟฉายมืดซะเหลือเกิน เจอแล้วใช่ไหมเนี่ยน้องมิวอะ นี่มานี่มานี่เอา โอ้ยปวดหัวอยู่ไหนล่ะตัวเราเอา คาดกันเรียบร้อยแล้วโอ้ยนู่นอีน้องมิวนู่น สงสัยคงจะได้ตังจากตู้เซฟแล้วแหละโอเค ได้ไหม โอ้เยี่ยมมากลูกศิษย์เยี่ยมมากปะออกกัน ออกทางเดิมนี่แหละปะ ไปไปไปออกออกเจ้าของบ้านก็แค่เปิดประตูให้ออกโคตรลำบากวาร์ปออกก็ได้วะ ปะน้องมิวน้องมิว นอนนอนน้องมิว เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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  โอ้บักเข้ามาแล้ว ออกด้วยสิ เฮ้ยบ้านแสนสุขและความเหนื่อยใจบ้านหมดแล้วมีหลังเดียวแค่นี้นะโอ้ขอส่องแป๊บนี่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 บ้านที่21น้องเมลปะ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 มาต่อต่อต่อ โอเค บ้านหลังที่ อ้าวหายโอ้น้องมิวช้า น้องมิวช้าเกินนี่นี่ทุกคนอันนี้ก็ได้ว่าแต่ ตู้เซฟ ของบ้านหลังนี้มันอยู่ที่ไหน เอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้ลูกศิษย์ก็คงจะแล้วเลยเสียใจด้วยน้องมิวไม่มีบ้านหลังไหนเลยคงจะย้ายแมปแล้วแหละขอเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราจะสอนน้องมิวได้ย้ายแมปตามอาจารย์มาแมปนี้ไม่มีบ้านปะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นห้องใหม่มาดูซิว่าแมปนี้เนี่ยจะมีบ้านไหม ปะบ้านหลังสุดท้าย จะมาสอนน้องมิวอู้อู้อู้นี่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  ว่าแต่บ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่ไหนโอเคบ้านหลังที่18หลังไหนต่อ เงียบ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 คุยกันเงียบเงียบเราจะคุยกันเงียบเงียบเดี๋ยวคนอื่นรู้ อ๋อโอเคโอเคปะปะปะมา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 น้องมิวมา บ้านหลังที่18โอ้โห ว่าแต่หน้าบ้านนี้คนเยอะจังเลยโอ้ประตูก็ไม่ได้ล็อกปะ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 เอาน้องมิวมาทิ้งไว้ชั้นบนดีกว่า เออ หาซะเร็ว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 รีบหาเร็ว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  นี่นี่นี่มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้ อ้าวไม่ใช่ ห้องไหนวะนี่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 ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมามามา เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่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  เออระเบิดเลยระเบิดตุ้มตามเลยระเบิดเลยน้องมิว ปนเลยปนเลยโอเคนั่นแหละนั่นแหละดีนั่นแหละ เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยยิบยิบปะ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  ปะขี่หลังพี่เอ้ยไม่ใช่ มามามาทางออกอยู่ไหน แถวนี้กระโดดหน้าต่างก็ไปได้ด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ออกออกออก นี่เรียบร้อยลูกศิษย์เราเป็นไงล่ะปล้นบ้านได้ว่าแต่แถวนี้เขาเล่นอะไรกันไหนเขาคุยอะไรกันเลิกถามกุรำคาญละอ๋อมันก็เป่าเป่าแล้วก็กดเหมือนเปียโนอ่ะอ๋อ ไม่เกี่ยวอะไรกับเราสินะโอเคโอเคน้องมิวได้เงินแล้วนี่บ้านหลังนี้ล่ะนั่นไงตู้เซฟอยู่ข้างบนล็อกเปล่าล็อกเปล่าเนี่ยเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้กอย่าล่ะอ้าวไม่ได้ น้องมิว ลงตรงนี้ก่อนอัญเชิญเตียง ไปน้องมิวขึ้นขึ้น เออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ได้ไม่ได้เอาโอเคไปน้องมิวไปนอนไปนอนไปนอน นอนนอน นอนนอนเออนั่นแหละกระโดดเลย ไปชั้นสองชั้นสองนะชั้นสองไปเลยลูกน้อง อ้าวเหลือประตูอยู่ข้างใน <laughs> อยู่ดีๆก็เข้าได้เฉย ปะปะปะน้องมิวเออนั่นแหละเข้าเข้าอ้าวทำไมเรามาทีแรกมันไม่เปิดให้เราวะ นั่นแหละทำดีเผาบ้านเลยเผาบ้านเลยน้องมิวเยี่ยมมากเยี่ยมมากลงมาลงมา ขึ้นเปนอนโอเค ติดอะไรวะเนี่ย เอาออกไม่ได้ มันออกไม่ได้เอามานอนใหม่นอนใหม่น้องมิวนอนใหม่แล้วก็ดึง ดึง โอ้ ไม่ได้ ทำไงดีจะช่วยน้องมิวยังไงดีเอางี้นี่นี่นี่น้องมิวน้องมิว นอนซะนอนนอนหัวออกมา หัวหัวหัวเออนั่นแหละกระโดดออกมา โอเค เรียบร้อยปะปะปะ ไปไปไปโอเค เอ้ยฉันจะออกยังไงเนี่ย นี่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  ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได้อ่ะ เออให้ความช่วยเหลือกันหน่อย <laughs> ดีมาก ดีมาก โอเคทำได้ดี โอเคทำได้ดีมากลูกศิษย์ว่าแต่ศิษย์นี่เราพิมพ์ถูกหรือเปล่าเนาะได้ตังค์ได้ตังค์นั่นแหละโอเคค่ะทุกคนน้องมิวก็ถือว่าผ่าน เล่นเป็นแล้วแหละ เล่นเป็นแล้วแหละเล่นเป็นแล้วใช่ไหมเล่นเป็นแล้วใช่ไหมแบบนี้เนี่ยเล่นเป็นแล้วใช่ไหม ยังเลยเอ้า ปล้นบ้านเป็นแล้วก็น่าจะเล่นเป็นแล้วนะโอเคค่ะถ้าหากใครอยากให้พี่เล่นกับน้องมิวอีกก็ขอคนละ10ไลค์ คนละ10ไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอยากทำบ้านผี น้องมิวต้องเติมเงินก่อนนะ ถึงจะทำได้โอเคไปแล้วบ๊ายบาย